In New York, I merely rock.
เฮ้ยสวัสดีครับผม BAIMAI ROV ครับผมวันนี้นะเราก็จะมาตอบคำถาม Q&A part ที่เท่าไหร่ก็ช่างมันแล้วกันนะฮะโอเคผมซึ่งคำถามที่มาจากวันนี้คือคำถามที่ผมโพสในแถบชุมชนนะฮะซึ่งมีคนถามมาก็101 101นะฮะ101คำถามนะครับผมก็ผมจะคัดมาไม่กี่คำถามเท่านั้นแหละผมโอเคผมเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยครับผมคำถามแรกครับผมทำไมไม่ทำช่อง cast เกม ล่ะครับแล้วทำไมจึงต้องมาทำ YouTube ล่ะครับมีกำลังใจจากใครไหมครับหรืออย่างไรทำไมถึงไม่ทำช่อง cast เกมเพราะว่าผมเคยทำนะแต่ว่า มันไม่ใช่ตัวผมเว้ยตัวผมเป็นอย่างนี้แหละพูดหน้ากล้องนะฮะ ช่อง cast เกมผมไม่ได้เป็นคนที่ชอบเล่นเกมแบบจริงจังอะเข้าใจไหมที่ผมมีช่อง cast เกมอีกช่องหนึ่งอะชื่อว่า My C Gamer เป็นอันนั้นเป็นช่องที่เอาไว้ไลฟ์เกมถูกไหม ก็ไปกด sub กันได้นะแต่ว่าผมไม่ค่อยลงเพราะว่าขี้เกียจนะฮะ ก็ ผมเป็นคนที่เล่นเกมคลายเครียดหรือว่า เวลาว่างแล้วอยากสนุกก็ไปเล่นเกมนะฮะแต่ผมไม่เล่นเกมจริงจังแบบ ต้องเอาชนะมากแบบอะไรจริงจังขนาดนั้นนะฮะและทำไมถึงต้องทำ YouTube เพราะว่า ผม เห็นแบบใครเขาทำกันแล้วผมอยากทำบ้างอย่างเงี้ยผมอยากรู้ว่ามันเป็นไงผมก็เลยลองทำ แล้วมันก็ออกผลก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ2ครับผมพี่ใบไม้ใช้กล้องรุ่นอะไรแล้วก็ มีใครเป็นไอดอล แล้วก็โปรโมท channel ผมด้วยนะครับ ก็ กล้องรุ่นอะไรนะฮะก็ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นะฮะ ก็จะเป็น Sony AX33 นะครับ แล้วก็มีใครเป็นไอดอลนะฮะก็ พี่การนะครับ KNN นะซึ่งตอนนี้ก็เป็นการอัตกรแล้วนะแต่ว่าเขาย้ายไปแบฮักนั่นแหละก็โปรโมท channel ผมไม่รับแล้วนะ แบบไม่ว่าจะใครก็ตามทุกคนเถอะไม่รับใครโปรโมท channel แล้วนะครับผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะคือ Q&A ของผมนะครับคือแบบผมจะไม่เอาชื่อขึ้นนะเอาง่ายคือผมก็ตอบอยากรู้อะไร คือผมตอบ Q&A คือผมของผมคือ แบบตอบคำถามอย่างเดียวอะอะไรที่ตอบแล้วมีประโยชน์ก็ตอบอะไรที่ตอบแล้วไม่มีประโยชน์แต่ผมอยากตอบก็ตอบนะไม่ต้องเอาชื่อขึ้นนะเอาว่าช่างมันแล้วกันเรื่องนี้ ถ้าโลกแตกจะ ทำอะไรก่อนที่จะโลกแตก ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมชื่อใบไม้ RV แต่ไม่แคส RV คือคำถามนี้เป็นคำถามที่ ถามมาหลายรอบแล้วผมก็ตอบหลายรอบแต่มันก็ไม่หมดสักทีคือผมรู้แหละว่า เขาสงสัยกันนะฮะ เกือบทุกคนเลยที่เข้ามาดูผมนะฮะ ก็ RV ของผมมันไม่ใช่เกม RV นะ Channel ของผมนะมันชื่อว่าตอนแรกนะเปิด Channel มาชื่อว่า RV1 RV RV นะฮะแล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นใบไม้ RV Channel แล้วก็เปลี่ยนเป็นใบไม้ RV นะซึ่ง RV ของผมมันมาก่อนเกมเว้ย นะใครยังไม่รู้ผมบอกตอนนี้เลยมาก่อนเกมและถ้าอยากรู้ว่าของ RV ของผมมันคืออะไร ก็ไปดูคลิปของผมได้เลยนะฮะผมทำตอบไปแล้วนะผมตอบไปแล้วทำเป็นคลิปแยกไว้แล้วเมื่อเป็นปีแล้วใช่ ก็ถ้าอยากรู้ก็ดูที่ตัว i ด้านไหนวะ สักด้านแหละโอเคผมมาต่อกันเลยนะครับผมเลื่อนๆดูไปนี่คนถามคำถามซ้ำเยอะมากฮะ คำถามที่ซ้ำเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นBAIMAI ROV แต่ไม่เล่น ROV นั่นแหละเข้าใจไว้ก่อนนะฮะว่าผมไม่ได้เกาะดัง ROV หรือเกาะเกม ROV ดังแบบ ยังไงคือ ส่วนตัวผมเล่น ROV แบบไม่เล่นนะแต่ว่ามีคนขอมาเยอะก็เลยลองเล่นสักครั้งเล่นได้ไม่ถึงเดือนอ่ะผมก็ลบไปเลยนะเล่นไม่คือผมไม่ชอบ MOBA นะฮะ ก็ ROV ของผมมาก่อนเกมนะจ๊ะเข้าใจกันไว้นะอย่ามาด่าผมเลยมีโดรนหรือเปล่าส่วนตัวผมไม่มีโดรนนะฮะคือตอนแรกกะว่าจะซื้อนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าผมขอเป็น สิ่งที่ผมน่าจะใช้ได้เยอะที่สุดคือตอนแรกผมเป็นคนที่เที่ยวต่างจังหวัดเยอะมากนะแต่ว่าทำออกมาแต่พอทำคลิปออกมาแล้วคือผมทำเที่ยวต่างจังหวัดแล้วมัน แบบผมทำคลิปแล้วมันไม่สนุกอ่ะก็เลย ทำคลิปต่างจังหวัดน้อยลงนะตอนนี้น้อยลงแล้วก็โดรนก็ถ้าซื้อมาก็อาจจะได้ใช้ ไม่ถือว่าน้อยแต่ว่ามันก็ ไม่คุ้มเท่ากับผมซื้อคอมหรือซื้อกล้องใหม่ซื้ออะไรใหม่นะผมก็เลยจะขอเงินเอาเงินไปซื้อคอมใหม่หรืออะไรประมาณนี้ดีกว่านะฮะ พี่ครับทำไมไม่ซื้อคอมใหม่ล่ะครับ ผมขอเล่าอะไรอย่างหนึ่งแล้วกันนะฮะคือผมตอนนี้ผมตกลงกับพ่อไว้นะภายในเดือนมีนานี้นะถ้าผมน้ำหนักถึง45พ่อผมจะซื้อคอมใหม่ให้เลยพ่อผมบอกว่าผมผอมไปอ่ะ พ่อผมบอกอย่างนั้นพ่อผมเลยอยากให้มันน้ำหนักเพิ่มขึ้นคือตอนนี้ผมน้ำหนัก42นะฮะเอาให้ถึง45แล้วพ่อผมจะซื้อคอมให้ใหม่เลย หรือว่าถ้ามันไม่ถึงจริงก็เดี๋ยวพ่อผมซื้อให้ใหม่แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะฮะ ก็ เอาไว้บอกไว้อย่างนี้แล้วกันนะว่า ยังไม่ซื้อตอนนี้นะจ๊ะคำถามต่อไปนะฮะ หนึ่งใบไม้ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร ตอนนี้ นะตอนนี้ผมใช้เป็น Samsung Galaxy A7 2017 นะเอ้ย2010 2017 นะฮะของใบไม้รักแม่แค่ไหน ก็มากฮะสามใบไม้ชอบ youtuber คนไหน ก็พี่การนะอย่างที่บอกไปนะครับพี่การ มันคือไอดอลที่สุดแล้วนะฮะ #Q&A จบม.6 ใบไม้จะต่อม.อะไร คือตอนนี้ผมอยู่โรงเรียนสาธิตประสานมิตรฝ่ายมัธยมนะฮะถ้าต่อก็ต่อมศวนั่นแหละเพราะมันก็ อันเดียวกันนะแต่ว่าถ้ามันไม่ได้บางครั้งก็ผมคิดอยู่ว่าจะไปม.กรุงเทพแต่ก็ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว จบเดี๋ยวก็รู้แหละพวกผมเนี่ยน่าจะยังทำคลิปต่อนะ #Q&A ขอออกคลิปหน่อยครับ ก็ใครอยากออกคลิปผมหรือว่าอยากเจอผมนะฮะก็ไปเจอกันได้ที่งาน The Sky Meeting ครั้งที่2ของพี่บี้นะฮะ The Skylander นั่นเอง31มีนานี้นะไปเจอกันได้นะครับผมแล้วก็ขอถ่ายรูปอะไรได้ผมก็อาจจะเอามาออกคลิปด้วยนะครับ ใครที่ถ่ายรูปผมไปแล้วก็อย่าลืม ส่งรูปมาด้วยนะที่แฟนเพจหรือไลน์ก็ได้ส่งมาว่ามาถ่ายรูปกับผมนะก็ถ้าใครได้ถ่ายก็ส่งมาด้วยนะครับโอเคผมก็จบกับ Q&A วันนี้ดีกว่าพอแล้วผมไม่ได้เอามาเยอะนะคำถามนะครับก็มี101คำถามก็เอามาแค่นี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กระดิ่งด้วยบ๊ายบายครับ บาย
While we're young, dumb, Young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, young, dumb and broke.